ตื่นเต้นอ่ะ โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่าวันนี้ประตูอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ประตูดอกรักค่ะแต่อยากได้ยินเสียงเจ้าบ่าวบอกรักเจ้าสาวอ่ะตะโกนดังๆเลยให้เจ้าสาวได้ยินหน่อย
ประตูดอกรัก
เร็วตะโกนก่อนเร็วไม่งั้นหนูไม่ให้เข้านะคะ
ได้
เร็วตะโกนก่อน
เจ้าสาวน่ารักจัง
รักฝนที่สุดเลย
รักฝนที่สุดเลย น่าประตูนี่ แน่นอนเลย
เชิญค่ะ
อันนี้ประตูอะไรเอ่ย อ้าวอันนี้จะผ่าน เอกเอาเอก อันนี้
นะคะ ของบ่าวสาวคู่นี้ค่ะ